แอบอ้างกันแบบนี้บัวขาวเดือดจัดตจ่อฟ้องเว็บพนันนำรูปทวนเล่นพนันออนไลน์ภาพ .com บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักทบขวัญใจชาวไทยเดือดจัดรับไม่ได้กับการกระทำของเว็บไซต์พนันออนไลน์ที่นำภาพของตนไปชักชวนให้ประชาชนและเยาวชนหันมาเล่นการพนันอย่างโจงครึ่ง โดยงานนี้ยอดนักชกชาวไทยไวัย41ปีเตรียมตั้งทีมกฎหมายเดินหน้าแจ้งความเอาผิดเว็บพนันที่นำภาพของเจ้าตัวไปโปรโมทพร้อมทั้งยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันทุกชนิดที่ปรากฏในตอนนี้อย่างที่รู้กันดีว่าชื่อของโบขาวบัญชาเมฆกลายเป็นที่รู้จักของแฟนมวยชาวไทยและต่างชาติได้รับความนิยมเป็นอย่างมากด้วยชื่อเสียงที่สั่งสมมาตั้งแต่การควา้าแชมป์ K1 World Max ได้สองสมัยในปี2004และปี2006รวมทั้งเคยเดินทางไปชกมาแล้วทั้งในหลายประเทศทั่วโลก ทำให้เว็บพนันเหล่านั้นนำภาพของยอดมวยชาวไทยไปโปรโมทชักชวนให้ประชาชนและเยาวชนหลงเชื่อหันมาเล่นการพนันซึ่งถือเป็นภัยต่อลูกหลานและภัยความมั่นคงต่อชาติสำหรับบัวขาวบัญชาเมฆนักชกมหาชนขวัญใจชาวไทยนอกเหนือจากบทบาทหน้าที่นักกีฬาแล้วเจ้าตัวยังมีตำแหน่งทางทหารคือรอยโทสมบัติบัญชาเมฆและยังเป็นผู้นำในการเผยแพร่ศิลปะมวยไทยให้กับกองทัพ รวมทั้งเคยเป็นครูฝึกให้กับทหารสหรัฐอเมริกาในการฝึกคอบรากโก2023ระหว่างทหารอเมริกันและทหารไทยเมื่อต้อนปีที่ผ่านมา